มื้อนี้พี่น้องเฮาแบ่งภูตกันกินพี่น้อง งัวเพิ่นตกน้ำ ก็เลยว่าเอามาเฮ็ดตั๊วเนาะจ้ะ เสียดาย ตกน้ำหนองสา น้ำเลิก 5 เมตรจ้ะ น้ำเลิก 5 เมตร เพิ่นลงไปกินน้ำ ต้องบอกข่อยดอก ลงไปกินน้ำแล้วก็ตกลง ซอยนำบ่ทัน งัวโตบักใหญ่จ้ะ งัวโตบักใหญ่ เถิกบักใหญ่ ผูกล่ามไว้ เพิ่นล่ามไว้อันแคมหนองสา เพิ่นผาหิวน้ำ หิวน้ำแล้วก็ปีนลงกินน้ำจ้ะ นี่ล่ะ ปันพี่ปันน้องไปกินจ้ะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องปันกันกินซื่อๆ นี่ล่ะจ้ะ บ่แม่นอันนั้นดอก เพิ่นตกน้ำ บ่แม่นว่าแนวอื่นดอก ตกน้ำหนองสา น้ำเลิก 5 เมตร ก็เลยมาปันเฮ็ด ปันภูตสู่กันกินซื่อๆ แบ่งกันกินจ้ะ คนบ้านเฮา วันก็หลาย โอ้ย สิแม่นหลาย อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไคอยู่ผูกไว้ห้าโต ไคอยู่ตกลงโตหนึ่ง โอ้ย สามกองบ่มีหม่องไว้
มา เอาโลด สองกองกระดูกเลย กองนั้นบ่เอาดอกไว้ เอา
อิหยังคือว่ากองนั้นบ่เอา
หนังมัน หนัง
กองนั้นบ่เอาดอกเขาว่า ก็มีแค่สามกอง เอากองนั้น
เออ ก็หันละว่า
มีสามกองให้ว่าบ่เอาบ่กอง
อ๋อ แบ่งหนังติล่ะ แบ่ง แบ่ง ปัน
อ่ะ มึงเป็นผู้แล